ร้านจิระเคหภัณฑ์ได้เวลาลดสุดขั้วแจกสุดขั้วกันแล้วครับกันแล้วครับ 31 ตุลาคมนี้วันเดียวเท่านั้นกับอุปกรณ์สุขภัณฑ์และกระเบื้องเซรามิกในราคาเริ่มต้นตารางเมตรละ 88 บาท และหากซื้อสีเบเยอร์มีสิทธิ์ลุ้นทองและของรางวัลมากมาย อาทิเช่น ไมโครเวฟ พัดลม เตารีด เครื่องใช้ไฟฟ้า และพิเศษทันที ซื้อปุ๊บ ลุ้นปั๊บ กับถังน้ำสุขภัณฑ์กระจกและของรางวัลอื่นๆอีกมากมาย พลาดไม่ได้แล้วพลาดไม่ได้แล้ว กับกิจกรรมดีๆแบบนี้ที่ร้านจิระเคหภัณฑ์จับแจกกันเห็นๆไปเลย 4 โมงเย็นวันเดียวเท่านั้น 31 ตุลาคมนี้ซื้อมากมีสิทธิ์มาก สอบถามโทร 032 671 156 090 442 4979 สินค้าดีมีคุณภาพนึกถึงเราร้านจิระเคหภัณฑ์